มันมีปะวะประเด็นอะ
Public Transportation มันควรจะดีกว่านี้
บริษัทอะไรนะนี่บริษัทอะไร
ลงบขส
อันนี้เป็นลงไหนวะ
ถึงชั่วโมงเลยเหรอ
รอ Airport Bus ไม่ไหวแล้วครับ ผมเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน จะได้ไปไหมเนี่ย มันแบบนานจริงจังนะเนี่ย ครับ สวัสดีครับ หมอเลอศักดิ์นะครับ วันนี้ผมจะทดลองเดินทางในจังหวัดภูเก็ตนะครับ โดยที่ไม่ใช่รถยนต์ส่วนตัวแต่จะใช้รถสาธารณะนะครับ เป้าหมายแรกของผมคือจุดบริเวณสะพานสารสินนะครับ เทอร์มินอลสนามบินจะไปสารสิน ถ้าจะไปแบบสะดวกที่สุดตอนนี้ก็ต้องเป็นแท็กซี่อย่างเดียวเลยครับ แต่ว่าวันนี้เราจะนั่งบัสแล้วก็ไปต่อรถสองแถวนะครับ ครับ ลองมาดูกันว่าขนส่งสาธารณะในภูเก็ตเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ และดูว่าจะมีจุดที่เราจะสามารถพัฒนาได้ดีกว่านี้ได้สักแค่ไหนครับ เชิญครับ อ่าเราไปของบริษัทอะไรนะนี่บริษัทอะไร ผมใช้บัสเอ็กเพรสนะครับ ไปนิดเดียวก็ห้าสิบบาทครับ ถ้าทั้งสายก็ร้อยหนึ่งเนาะ โอเค บัสเอ็กเพรสผมเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเนาะ ราคาก็จริงๆตลอดสายเนี่ยหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าไปแค่ตรงป้อมเมืองใหม่เนี่ยเขาลดให้เหลือห้าสิบบาทนะครับ แต่ก็ต้องไปต่อรถอยู่ดี ลงแล้วลงแล้ว ครับนั่งรถมาแค่ประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ระหว่างนั่งรอรถก็เจอน้องชายนะครับนี่รอมากี่นาทีแล้วครับ
ประมาณสิบนาทีได้ละ
สิบนาทีเนาะอยากให้ระบบรถโดยสารสาธารณะของภูเก็ตหรือของไทยเราเนี่ยปรับปรุงอะไรบ้างครับ
ผมมองว่าภูเก็ตอ่ะมันเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ควรจะ Public Transportation มันควรจะดีกว่านี้อย่างที่รู้กันแล้วมันก็ไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ขนาดนั้น
ครับ เป็นปัญหาเรื้อรังนะครับ
ใช่
ยังแก้ไขกันไม่ได้ ก็เป็นความเห็นที่ดีนะครับของเขารอสิบห้านาทีเองอะ น้องเขาไปแล้วครับรถนครมาแล้วไอเราก็ต้องรอต่อไปนะครับจะได้ไปไหมเนี่ยมันแบบนานจริงจังนะเนี่ยมันมีปะวะประเด็นอะ จะได้ไปไหมเนี่ย ดีใจอันนี้ไปสะพานสารสินใช่ไหมอ๋อไปแค่ด่าน
สะพานสารสินก็ได้
ได้เอาได้เลยขอบคุณมากในที่สุดนะครับก็ได้ขึ้นแล้วครับจริงๆลงแค่ด่านท่าฉัตรไชยนะครับแต่ว่าคุณลุงใจดีมากครับเพราะเราอยากจะไปแถวสารสินเดี๋ยวคุณลุงจะไปส่งให้นะครับอันนี้ค่าค่าโดยสารคนละเท่าไหร่นะก็ ตลอดสายหกสิบนะครับแต่เราขึ้นระหว่างทางจากสนามบินที่ออกมาออกมาเนี่ยห้าสิบบาทแล้วก็อันนี้อีกห้าสิบบาทก็เป็นร้อยนึงก็โอเคถ้าไม่นับว่ารอนานนะ โอเค อ่าครับพอดีน่าจะสื่อสารกับคุณลุงคนขับผิดพลาดนิดหน่อยครับจริงๆตั้งใจจะไปลงฝั่งท่าฉัตรไชยครับก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้เดินชมวิวทิวทัศน์เดี๋ยวผมคงต้องเดินกลับไปผ่านสะพานแล้วได้ชมวิวทะเลสวยๆด้วยครับไม่เป็นไรครับชิวๆ ครับเดี๋ยวเราจะไปเจอรุ่นน้องผมฝั่งโน้นนะครับก็เพื่อที่จะไปร้านอาหารตะถวยกันนะครับ ครับขออนุญาตเติมพลังกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรา เดินทางไกลครับเข้าไปในเมืองแล้วก็ต่อไปถึงท่าเรือรัศดาครับ ครับก็หลังจากที่เรารอโพท้องมาสักพักใหญ่ปรากฏว่าก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้เขาไม่รับเนาะ
ไม่รับไม่รับ
ถึงชั่วโมงเลยเหรอ
ได้ มันจะมาตีซี่นู่นละไอ้ตี
ลงบขส ลงบก ได้ ก็รอแอร์พอร์ตบัสไม่ไหวแล้วครับพอดีรถทัวร์ผ่านมาก็เลย ขอไปก่อนแล้วกันแต่ว่าลงได้แค่บขสใหม่นะครับ ครับเราถึงบขสใหม่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อรถชมพูโพทอง รถเขาก็สวยอยู่นะจากบขสใหม่ไปบขสหนึ่งหรือบขสเก่านะครับ แล้วผมก็จะไปต่ออีกต่อหนึ่งไปท่าเรือรัศดาครับ ก็ได้ลงแล้วนะครับตอนนี้แต่ผมต้องข้ามถนนไปต่ออีกสายสามนะครับเพื่อจะไปท่าเรือรัศดาครับใกล้ความจริงแล้ว ท่าเรือรัศดาไหมครับ ต่อสุดท้ายแล้วครับดีใจมากๆครับสายนี้ก็แวะมารับ คนไข้ในโรงพยาบาลอบจด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ ช่วงเย็นแล้วครับก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ เย่มาถึงปลายทางแล้วครับผมท่าเรือรัศดานะครับลงเครื่องเก้าโมงครึ่งตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งพอดีนะครับก็เนี่ยครับเป็นการทดลองใช้ขนส่งสาธารณะในภูเก็ตนะครับซึ่งก็มีความยากลำบากพอสมควรนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีรูปแบบหรือแพลตฟอร์มที่ดูได้จากโทรศัพท์มือถือหรือเรียกว่า mobile application ที่รวบรวมขนส่งสาธารณะทุกประเภทไว้ด้วยกันทำให้คนรู้และเห็นว่า จะต้องขึ้นที่ไหนรอนานเท่าไหร่และมีรถประเภทไหนบ้างนะครับถามว่าแล้วถ้าเกิดทำแล้วไม่มีใครมาขึ้นจะทำยังไงผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นงูกินหางครับ มันต้องเริ่มที่ทำให้ดีก่อนทำให้ขนส่งสาธารณะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดไม่ใช่ต้องใช้เพราะไม่มีทางเลือกทุกคนก็จะหันมาใช้ขนส่งสาธารณะแทนที่จะต้องไปขับรถส่วนตัวหรือรถจักรยานยนต์นอกจากจะลดปัญหารถติดด้วยแล้วเนี่ยก็จะลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุทางถนนซึ่งภูเก็ตตอนนี้ก็เป็นปัญหามากนะครับทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะครับคงไม่สามารถจะผลักภาระไปให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ มันไม่ง่ายครับถ้าง่ายมันเกิดไปแล้วล่ะครับแต่คำว่าไม่ง่ายแปลว่าทำได้นะครับขอบคุณครับ